เออทำไมเขาไม่ไม่ตื่นแล้ววะ
คุณคนไข้ทำใจดีโอ้ยโอ้ยปัดหูปัดหูให้คนไข้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ๊ โอ้ยเครื่องปั่นหูไฟฟ้าเลย
เดี๋ยวก่อน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสุดเกรียน ไม่รู้จะเกรียนหรือเปล่าเรารับบทเป็นคุณหมอผ่าตัดคนไข้
เออ อ่า
มาดูกันว่าฝีมือผ่าตัดของผมเนี่ย มันจะดีสักแค่ไหน คนไข้จะได้หายกลับบ้านหรือเปล่า
เอ้ย
ก่อนจะไปเล่นฝากกดไลค์แล้วไปดูกันเลยครับผมไป
บาย
โอ้ย
มา
เอ้ยมาแล้ว
สวัสดีครับ เออคุณคนไข้ครับ
เฮ้ย
คุณทำใจดีๆไว้ก่อนนะครับผม
พ่อ พ่อมันมีเลือดอ่ะดูดิ
มันมีเออใช่ก็คือเราคือหมอผ่าตัดไง
เออโอ้ใช่ ถูกแล้วใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวผมขอคุณไข้ครับ
หันหน้ามาครับ
หันหน้าหันหน้ามาหน่อยครับ เผื่อเรารู้จักกันมาก่อน เออผมพยายามจะสัมผัสใบหน้าของคนไข้
เออ
ถอดแมสออกได้ไหมถอดไอ้ที่ครอบ
มันไม่ใช่แมสมันคือเครื่องเครื่องหายใจไม่ใช่เหรอ
อ๋อเครื่องช่วยหายใจเหรอ โอเค คนไข้ยังหลับอยู่นะ
เราอยู่อันนี้คือแยะแค่ขี้หูให้
แค่ แค่ขี้หัวให้คนไข้ก่อน
เอา
ก่อนจะ โอ้ย เดี๋ยวเปิดผ้าออกมา
ทำไม
โอ้ my god โอเค
อุ้ย โอ้ไม่
ดึงผ้า ดึงผ้า โอเค ดึงผ้าออกไป
โอ้ยเรามือไม้อ่อนมากเลย
แล้วเราจะต้องเออ
เฮ้ยเฮ้ยดูของนี่เนี่ย
ดูข้างในเหรอ
อ๋ออวัยวะเนาะ
เราต้องผ่าตัดอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ
ไม่รู้เหมือนกันต้องผ่าตัดอะไร
ฮะ
เออ ถ้าผ่าต้องใช้อันนี้เลย
มันมันมันใช่เหรอ
นี่แหละ หยิบมา
เอ้ยหยิบไปถึง
ไอ้ที่ตัดนี่แหละ
หยิบไปถึงหยิบไปถึงอีกนิดนึงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออนั่นแหละนั่นแหละจับ
นิดนึง โอ้ นอกจากคนไข้ป่วยแล้ว
จับจับขึ้นมาเออเออโอ้
โอเค โอ้
ย
ตัวนี้จะได้คุณวันนี้คุณค่อยจับไปได้กลับบ้านไหมเนี่ย
เร็วเร็ว เอ้
ใจเย็นนะ เออผมเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วกัน
ย โอเค
เอาผมใช้อันนี้แล้วกันครับ
เอาน้ำได้ไหม
คืออะไร
ใช้อีมีด มีดอันนี้
อีมีด
มีดอันนี้หยิบขึ้นมา
เออ หยิบขึ้นเอ
แล้ว
อแล้วยังไงต่อ
ผ่าตัด
แล้วผมจะผ่าอ้าวอ้าวไอ้มีดหลุดเอ้ย
เอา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 มีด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 
เออผมผม
ลงไปแล้ว
ผมขอโทษพอดี
ใช้ค้อนเลยป่ะล่ะ
มีด มีดมันหลุดไปแล้ว ผมต้องเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วครับ คุณคนไข้ เออ อันนี้แล้วกัน
มันมันจะเจ็บนิดหน่อยครับ
เจ็บนิดหน่อยเหรอ
คิดว่าไม่นิดนะ
โอเค นี่แหละ
เออเอา
เอานาฬิกาหลุดตายแล้วเดี๋ยวก่อนเอา
นาฬิกาหลุดเอาแล้ว
เออ เอานาฬิกาหล่นไปแอบไปก่อนเดี๋ยว มันจะเกิดอันตรายกับคนไข้ได้ หยิบนาฬิกาออกมา โอเค เอานาฬิกาไปวางไว้เฮ้
เอ้
ย
ย
เฮ้ยผม เดี๋ยวเออ
เออเออหยิบมา หยิบมาก่อน
หยิบ ขอหยิบนาฬิกาออกมาก่อนนะครับ คุณคนไข้
เอาหยิบไม่ออก
เออ แป๊บนึง
เอ้ ย
อึบ
ตัดตัด
นาฬิกาตกใส่ก็ซี่โครงอะ
ฮึบ โอเค
เอาอ่ะ
หยิบไม่ออกปล่อยไว้อย่างนั้นก่อน เดี๋ยวค่อยเอาพยาบาลมาช่วย
โอ โอเค
ตอนนี้เราต้องผ่าตัด
เป็นคุณหมอที่มือไม้อ่อนมากตอนนี้
ทำไม
ต้องผ่าตัดโดยเร่งด่วน
เออ และเออนั่นแหละ
อ่ะ
ตุ๊ก
ทุบ
เออ
ทุบ ทุบ
เออทุบเลยแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลย
เดี๋ยวนะ ใจเย็นก่อน พยายามจะทุบให้มันโป๊ะ แต่ แต่ทำไมมันถึงไม่โป๊ะ โอเคอ้ออ้ออ้อ
โอ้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 
อ้อ
โอ้
เฮ้ยนี่ไงนาฬิกา
อุ้ย ไอ้ ตับขาดแล้วมึง
เฮ้ย
กระดูกซี่โครง
นี่ไง นี่ไงและ
กีตาร์จังหวะนี้อย่าเพิ่งห่วงนาฬิกาเลยลูก
โอ้โห
เออเดี๋ยว
ของของ
ผมสามารถล้วงได้หรือไม่
ของอย่างเยอะ
โอ้ยเห็นแล้วเสียวเลย
ล้วงไม่ได้เอาค้อนต้องทุบเพิ่มใช่ใช่เราต้องทุบเพิ่ม
อย่าไปทุบหัวใจนะพ่อ
ต้องทุบเพิ่ม ต้องทุบเพิ่ม
โอ้ยหยิบมาดิ
นาฬิกาตกไปแล้วค้อนล่ะ
เอ้ยโอ้ยคอตก
เฮ้ยเฮ้ยมีเครื่องใหม่
โอเค
เครื่องแหละสว่านเหรอสว่านไฟฟ้า
ไม่เป็นไร เรายังมีสว่านอยู่
โอ้ยเอาจริงดิ
เรายังมีสว่านอยู่
เครื่องผ่าตัด
โอเค หยิบผมจะหยิบมันขึ้นมา
เฮ้ยทำไอ้ชูนิ้วกลางเหรอชูนิ้วกลาง
เดี๋ยวก่อน เราจะต้อง ทำการผ่าตัดบริเวณซี่โครงตรงนี้ทั้งหมด โดยใช้เออเอออาวุธใช้ใช้คำว่าอาวุธได้ไหมเนี่ย
เอา
อุปกรณ์ที่เหลืออยู่แล้วกันโอเค
โอเคได้แล้วได้แล้ว
นี่
มา
มันมาจังหวะนี้เอ
เออ เจาะไปที่ซี่โครง
อ จะเลยเออเออโอ
เออ้โอเค
ย
ให้หลุ
โอ้ยล้อซี่โครงโอ้โอ้ล้อ
อ๋อ
ดหลุด
ซี่โครง
เลาะซี่โครงก่อน
ล้อล้อล้อ
เออ
ที่คุณเข้าไปเลย
เออ
เลาะซี่โครงก่อนอ๋อขอโทษขอโทษเออมือหลุดมือไปหน่อย
ไปตัดอะไรอ่ะ
ไปแทงเข้าปอดกับหัวใจที่ยังเต้นอยู่
ต้นแรงเหรอ
ระวังนะหัวใจเขายังเต้นอยู่
เออ อ๋อคุณท่านใจเย็นนะครับผมกำลังผ่าตัด
โอ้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 
เร่งด่วนเพื่อ
ลูกค่ะ
ช่วยชีวิตของคุณ
เดี๋ยวอ่ะอันนี้คือเรียกช่วยหรือเรียกทำลาย
ช่วยชีวิตสิ
เออทำไมเขาไม่ ไม่ตื่นแล้ววะ
คุณคนไข้ทำใจดีอ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ๊
ยโอ้ยปัดหูปัดหูให้คนไข้
โอ้ยเครื่องปั่นหูไฟฟ้าเลย
เดี๋ยวก่อน โอเค วางลง
อ้าว
แล้วเราเอาวางสิอ๋อ
อ้าวอ้าว
เดี๋ยว เดี๋ยวขอหมุนมือแป๊บหนึ่ง แล้วก็
น้ำ
โอ้ย ชูนิ้วกลางใส่คนไข้เหรอ
เอ้ยตอนนี้ต้องรีบช่วยคนไข้แล้ว
เร็ว
ไม่ทันแล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
เออ
อ๋อนี่
ฉีดยาฉีดยาเลย
ฉีดยาเลย
แล้วคนไข้เป็นไรอ่ะ
คนไข้ไม่รู้มาหาหมอด้วยอาการไม่รู้แต่ตอนนี้น่าจะรอดยากแล้ว
เออเออเอามาเออนั่นแหละ
โอเค
ไอ้เจอเดียวกันเจอดิ
เอาเข็ม
นั่นแหละเออไอ้เออเขาฉีดอย่างนั้นแหละ
อ่ะ
วันนี้จะคนไข้จะ
เออ
เข็มฉีดยา
ได้กลับมา
ฉีดเข้าไปในปอดเลยฉีดเข้าไปในปอด
ฉีดเข้าไปในปอด
ฉีดเข้าไปในปากเลยไหม
จิ้มเข้าไป
เออจิ้มเออ
อึ๊บ อึ๊บอ้า
อ้าว
เข็มเข็ม
อ้าวเข็มเข็ม
เข็มเข็มล่วงไป
เข็ม ไม่อันนี้คือเรา
ใช้ใช้มือหยิบไม่ได้มันอันตรายต้องใช้ที่คีบ
โอเคใช้ที่คีบใช้ที่คีบ
ที่คีบ ที่คีบ
มีที่คีบเหรอ
นี่ไงที่คีบ
เก็บมาเออนั่นแหละที่คีบ
ที่คีบ ที่คีบ
เออ
คุณอะ
เอ้าได้เข็มมาอีกอันนี้ไม่ใช้
อ้าวได้เข็ม อ้าวแล้วทิ้งใส่คนไข้ทำไมเล่า
โอเคเดี๋ยวโอ้เพียงจงหยิบเออไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้เพื่อนเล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 ื่อนมือไปอีกหน่อยแหนบแหนบเอาไว้ถอนขนจักรแล้
นี่
ไม่ใช่ละ
อ้า
โอ้
ยังไงอ่ะ
โดนก่อน
คนไข้ไม่รอด
<laughs>
โอ้
โอ้
ผมพยายามสุดความสามารถแล้วนะ
คนข้าตายแล้วเหรอ
คนไข้ตุยเย่ไปแล้ว
ตัว yes จิ๊บ
ไม่เป็นไร อ่ะเหยื่อรายใหม่ของเรามา
อ้าว
เราต้องทำการรักษาแบบรวดเร็วด้วยการเปิดผ้าครับ
เปิดมา
แป
เปิดผ้า
ด
เปิดเอ
โอเค
แปด
อ
เปิดผ้าแบบเร็วอ๋อ
โอ้ยผ้าหลุดผ้าหลุดผ้าหลุด
โอเค ผ้าหลุดใจเย็น
เปิดยังไง
เราต้องใช้ เอ่ออะไรค้อนใช่ไหม
อย่าง
ช้อนใช่ทุบเลย
ค้อน
อย่างรั่ว
ค้อนทุบไปที่ที่อ้อนาฬิกาหลุดอีกแล้ว
เอ้า การหลุดอีกแล้วอะไรเนี่ย
ยี่ห้ออะไรเนี่ยสายไม่ดีเลย
ยอรุ่นใหม่
หยิบ
แป๊บนึงใจเย็น
ไอ้ หยิบขึ้นมาเย็บ
โอเค
ดึงเออ
ได้แล้ว
แล้วก็ตอกไว้ที่
จับ
ตอกไป
ซี่โครง
ตอกตอก ทุบทุบ
อันนี้คือเวลาเหรอ
ทุบ อันนั้นคือ คนไข้เสียเลือดเมื่อเราแบบผ่าตัดถ้าเลือดคนไข้หมดคนไข้ก็จะตุยเย่
เออแล้วอันนี้เราต้องทำอะไรอ่ะผ่าตัดซี่โครง
ทุบก่อน ผมก็ไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไร ผมหมอมือใหม่ครับเพิ่งจบหมอมา โอเค
อันอันนี้จบวิศวะหรือจบหมอหรือจบอะไรอ่ะฮะ
ไม่จบสักอย่างเลยเรียนได้เทอมเดียวโดนไล่ออก
โอ้โห
ขโมยกระเป๋าตังค์คุณครู เออโอเค
ต้องเป็นเด็กยังไงอ่ะ
คิดว่าน่าจะสำเร็จแล้ว
แล้วไงต่อ
ระหว่างนี้เพื่อเป็นการ entertain คนไข้
ยังไง
เดี๋ยวแป๊บนึง เพื่อเป็นการที่ทำให้คนไข้ผ่อนคลายนะครับ
อะไรครับ
ผมจะ
หยิบ cotton bud แต่หยิบไม่ได้
จะพยายามหยิบ cotton bud อยู่
ให้ชู I love you ทำไมอ่ะ
หยิบ cotton bud
I love you
หยิบ cotton bud มา
หยิบสิ
ผมจะ ต้องการที่เออปั่น
เอ้ย cotton bud เออนั่นแหละหยิบจ้วงขึ้นมา
โอเค
แหม
ทำไมไม่เห็นไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวก่อนคนไข้คุณทำใจดีไว้นะครับ เดี๋ยวเออคุณยังมีชีวิตอยู่ไหมเดี๋ยวขอเช็คก่อนขอเช็ค
เช็คยังไงเช็คยังไง
เช็คก่อนเออ เช็คก่อนเช็คก่อน โอเคถือว่ายังมีชีวิตอยู่แต่ไม่ลืมตา
เออไม่ลืมตาสงสัยลูกง่วงไงหลับ
ง่วงเหรอ ฮึบฮึบ
คุณทำอะไรจิ้มตาเขาเหรอ
ผมอยากจะเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขา เห็นไม่ได้เหรอ
เห็นไม่ได้
โอ้ยคนไข้นี่
คนไข้คอจะหักเลยนะ
ดื้อจริง โอเคไม่เป็นไรผมใช้มือเลย
จับ
เออ
เอาจริงเหรอจ้วงเลยเหรอ
จับ
หยิบ
ขึ้นมา
หยิบอะไรได้ไหม
หยิบเพื่อ
หยิบไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
อึ๊บอืม
ต้องใช้กุญแจหยิบ
อันนี้แล้วล่ะ ต้องใช้โอเคของหนัก
แหว บ
โอ้
เลย
โหใช้ของหนักเลยเหรอ
ของหนักเลย
ของหน้า
เอาดิ
ของหนักเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมจะผมอ้อ ขอโทษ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 อ้อขอโทษ
ขอโทษครับขอโทษครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเคผมจะเอามีดออกมาก่อน
โอ้คนไข้แข็งแกร่งมากโดนแล้วไม่เป็นไรเลย
เออเราจะเลื่อยเออทำการเลื่อย
เรื่อย
เลื่อย
เสียงแบบเหล็กมันตุ้งติ้งตุ้งติ้งมาก
โอ้ยใช้ยากเกินไม่ใช้แล้วเอาทิ้งไป
โอ้ ย
เหลืออุปกรณ์อะไรบ้าง
โคตรป่าเถื่อนอะ
แก้วน้ำ
แก้แก้เราไว้
แก้วน้ำเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้หยิบได้ไหมหลบไปก่อน
โอ๊
เอ้ย
ยมันทำไมมันวุ่นวายไปหมดเลย
เวลาจะหมดแล้ว ปากกา
อันนั้นคือเวลานี่เหรอสีขาวอ่ะ
เราต้อง adapt ใช้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปากกาดินสอเราก็ต้องใช้ใน
ใช่
โอ้
การผ่าตัดให้ได้
ยเวลาจะหมดแล้วเหลืออีกสิบวิ
หยิบได้ไหม
หยิบไม่ได้
หยิบได้ไหม
เหลืออีกสิบวิ
โอ๊ยทำไมมัน
โอ๊ย
โอ๊ย
พ่อ
ทำไมมันยากอะไรขนาดนี้
พ่อเหลืออีกสิบวิ
ว่าไง เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเหลือสิบวิ พยายามจะหยิบ หยิบอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ยมันหยิบได้แล้ว
ได้ดินสอมาอย่างเดียว
สิบห้า สิบห้าวิ
แล้วไงอ่ะ
แทงลูกตาตื่นเฮ้ย
สิบ
ตื่น
สิบห้าวิ
ตื่นได้แล้ว
หกเจ็ด
ฟื้นถ้าไม่ฟื้นฉันจะ
เฮ้ย จิ้มตา
จิ้มลูกตาของนายนะ เออ
โอ๊ยอย่าไปจิ้มตาเขาทำไม
เวลาจะหมดแล้ว
เดี๋ยว โอเค
เวลาจะหมดแล้วทำไมอ่ะ
หมุนก่อน
หมุน
โอเคนี่แหละ
แทงไปที่คอ
เฮ้ย
เออ
อ้าเฮ้ยอ้า
ตื่น
เขาไม่ตื่นอ่ะแย่หูนี่เอาแย่หู
ตื่น เย่หัว เย่หัว อ๋อฟิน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 
แย่ หลับเลย
ฟินฟิน
ฟินเกินหลับเลย
เดี๋ยวเราใช้อันนี้เจาะไปได้ไหม โอ้ยใช้ดินสอ
เขาอาจจะให้เราวาดรูปก็ได้นะวาดรูปตรงแบบ
วาดรูปใช่เหรอ
วาดรูปตรงปอดอะไรเงี้ย
วาดรูปตรงปอด คุณคิดยังไงอยู่
แบบสักลายภายในเขา
สักลาย
มีแต่คนสักลายภายนอกเราภายในเลยใช้เข็ม
สักยันข้างในนี่อ่ะผมสักให้อ่ะจิ้มให้เอาเอาลายอะไรดีครับลายมังกรดีไหม มันไม่ได้อ่ะเอาทิ้งไปเอาเอาใหม่มา
เวลาจะหมดแล้วครับนอน
เวลาจะหมดอีกแล้ว อันนี้แล้วกัน สว่านอีกครั้งหนึ่ง
สว่าน
คนไข้ผมขอโทษนะอ้าว
อ้าว
สว่านล่วง
โอ้ยคนเป็นโรคมือไม่อ่อนเหรอ
เอาค้อน ใช่
จิบจับอะไรไม่ได้เลย
พอดีผมไม่ได้กินข้าวมาวันนี้ ไม่มีแรงโอเคผมพยายามจะหยิบ
โอ้ยถือถือค้อนแบบไหน
นายนายแม่
โอเค
เออ
ต่อ
โอเค
ต่อ
ใช้ค้อนแบบไหนอ่ะ
เจาะไป เจาะไป
เออ
อ้อโอ้ยแตกแตกอยู่
เฮ้ยเออ
กระดูกแตก กระดูกแตก
เออ
แตะ
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวโอ้ย
ไม่ใช่หนามไม่ใช่หนาม
นี่อ่ะฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้เดี๋ยวไม่เท่ากัน
พ่อ
ว่าไงกีตาร์
เออ
ลองลองมีตุ่มหน้าคนไข้ดีเผื่อ
อย่าเอ้ยเอ้ยผมขอโทษ
เผื่อ เผื่อคนไข้จะตื่น
ทุบคนไข้เหรอ
ใช่
เฮ้ยเอาจริงเอ้ย
เออ
เขาเสียเรื่องเออทุบดั้งหักเลยเหรอ
ทำดั้งให้ใหม่ ทำหน้าให้ใหม่ ผมแถมบริการทำหน้าให้คุณด้วยครับคุณลูกค้าคุณคนไข้
อ๋อ
เฮ้ยให้มีปุ่มๆอ่ะมันคืออะไร
ปุ่มปุ่มเหรอปุ่มปุ่ม
เหมือนน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปาล์มปะ
อ๋อเป็นแผลเปล่าเรา
ปัน
เรากดสวิตช์เลยไหม
ปันฟาลีเหรอ การ
เอาเลยกดเลยกดเลยเอาเลย
การ ปันฟาลีค่ะ
ปาน
ค่าศูนย์เหรอ
ปานวาลีเอ้ยอันนี้เครื่องอะไรอะ
ลองกดดูดิกดได้ปะ
ดำๆอะ
อีแบบ
หยิบอะไรไม่ได้เลยโอ้ยเ
โว้ย
โอ้ยมันแทบไม่
หลืออาวุธอะไรมั่ง
ฉีดยาเลยไหมฉีดยาตรงฝั่งนู้นอ่ะ
ฉีดยา ฉีดยา
ฉีดใส่ฉีดใส่
ชี
ฉีดใส่หูเลย
ฉีดใส่หูหยิบมา โอเคหยิบ
เอ้
พยายามหยิบ
ย โอ้ยเหนื่อยใจกับคุณหมอ
หยิบ หยิบ
เออ
อ้า
อะไรอ่ะคนไข้
ไม่ทัน เอารีบจิ้มก่อนเอาไม่ใช่ไม่ใช่เข็มเป็นกรรไกรกรรไกรเออ
จิ๊บ อ้าว
เขาเป็นอะไรครับเขาเป็นอะไรอ่ะ
เออ คุณไข้ทำใจดีไว้
ไม่รู้เราเป็นอะไรอ่ะทำไมเรา
เราตื่นเต้น ทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนี้อ๋อ
โอ้ ยโอ้ยเลือดสาดแล้ว
จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป
โอ้ยเลือดโอ้ยเลือดเลือดพุ่งเลย
<laughs> โอ้ย
โอ้ย
คุณคนไข้
อันนี้เรา
คุณหมอมือใหม่
อันนี้ อันนี้เราเป็นอะไรอ่ะ
เราเป็นหมอไงยังมีสติอยู่ไหมเนี่ย
ทำไมเป็นเป็นแบบเนี้ย
เขียวเขียวม่วงๆใช่ไหมพี่ตึงก็ไม่รู้อ่ะ
พ่อพ่อ
ผมจะบอกว่า
มันเป็นอะไรอ่ะพ่อทำไมสีม่วงๆอ่ะ
ผมรักคุณนะ
<laughs> I love you
ผมขอโทษ ผมขอโทษผมไม่สามารถรักษาคุณได้
<laughs> I love you
ลาก่อนเดี๋ยวผมจะทำบุญไปให้นะ
โอ้ย
ถวายสังฆทานด้วยอยากกินอะไรข้าวต้มหรืออะไรเดี๋ยวผมจะใส่บาตรไปให้นะ
โอ้โห
ผมขอโทษ
ไม่
โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมวันนี้ไปแล้วขอไปผ่าตัดคนไข้ต่อก่อน
อ้า
มาหยิบ
เออจิ๊บ
หยิบได้ไหม
อ้า
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
หยิบไม่ได้
พ่อพ่อพ่อลาก่อน
เอ้ ย
ลาก่อนคนไข้
คนคน คนไข้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาช่วยใหม่
ไม่ช่วยแล้วลาออกแล้ว
บ๊ายบาย
ลาก่อนนะโอเอโอเอขอโทษนะ
ไม่ ขอโทษขอโทษขอโทษ
บ๊ายบายทุกคนเจอกัน